โอ
เบิ่ง้
ยเป็นตาแซ่บแท้ อืมหอมพี่น้อง
อื้อหือ้
โอ
สวัสดีค่ะ
ตายเลย
โอ้ยลูกไฟมาละไฟปล่อย
อืมสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ไฟปล่อยมาอีกละ
อันขอกินข้าวน้ำแน่หิวข้าว
ไฟปล่อยมา
อืม ลูกผายปล่อยมาแล้ว
สิปลูกไว้อยู่ปีนี่
ตำบักหุ่งให้เบิ่งแหน่ มา ทอดปลาดุกกรอบๆเลยทอดมาเมื่อกี้มีปลาดุกทอดด้วยนะ มักทอดใหม่ๆฮ้อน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  กินกับข้าว พริก อืม พริกแห้งผมใส่พริกแห้งนำ อืม พริกแห้งแซ่บๆ สะใจ ใส่บักหุ่งไป เขือเทศ ตำแบบบ้านๆนี่นี่อืม <coughs> ตำแบบบ้านๆแซ่บๆอืม มะนาว มะนาว แซ่บ เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน ใส่น้ำตาลนำ ปลาแดก ปลาแดกแซ่บปลาแดกตัวหันตำแนวเลยเศร้ากว่าบาท สองนาที อื้อหือหอม เป็นไง กระปู น้ำกระปูดองอันนี้น้ำกระปูดองแล้วนี่ใส่ไปนำหอม ดองเอง กินจนสิเบิดเลย โอ้ ปูดองตัวแซ่บๆงามๆ พี่น้อง ปูดอง ใส่ไป กินจนจะเบิดแล้ว ใส่ไป นี่เบิ่ง อืมเบิ่งพี่น้อง ใส่ไป ทีเด็ด แซ่บ แน่นอน ปิด โย โอ้ ชิม แซ่บ ลองเบิ่ง จะแซ่บบ่ อื้อหือ ไป กิน ง่ายๆ แซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาครับผม กินข้าวน้ำแม่
มาอีกแล้ว มากินข้าวลูกชายอีกแล้ว
กินข้าวน้ำแม่ตำบักหุ่งทอดอัน ปลาดุกสู่แม่กิน
ปลาดุก
โอ
ปลาดุกก็อ้ยู่สาพี่น้อง
พี่
อันใดก็อยู่ในสวนในสวนไข่แน่
อืม
โอ้ยหอมห่วยๆแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงปลากัน
หอมปลาแดก
เพิ่นเลี้ยงปลากันโอ้ยพี่น้องมาเด้อมากินน้ำยาย
ทอดกรอบๆ อืม
ทางไกลทางไกลมาเด้อ
โซ่เพิ่น เรื่องเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆกันเอาแม่เอาตัวใหญ่ๆนี่จัดโลดดิหางนี่ทอดกรอบๆเอา
อืมมาเด้อมาเด้อแม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก <laughs> พี่น้องแม่ตุ๊กเด้
มา มาครับมามาครับมา
โอ้ยพี่น้องอืม
โอ้บ่กัด
บ่กัดบ่
ให้กัดโลดเนาะ
อืม ขอบคุณอืม ลูกเลี้ยงมันมาเลี้ยงธรรมชาติมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
พี่
บ่อยากเว้า
แซ่บเบิ่ง
พู้น
อืม
อืม อืม
อืม
อืม <coughs> ว่าสิอ่อมนำปีหน้า ปีหน้ากินอ่อม
อืม
จ้ะพี่น้องเอ้ย หาข้าวมากินกัน หาข้าวมากินกับยายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มานั่งกิน บอกกันไป <laughs> คุยกันไป
อืม อืม ครับ
อืม แม่หนุ่ยปลูกพี่น้องเอ้ยจะเป็นงามหลายอันซ้อน
อืม ว่า
บ่ผิดปานใดล่ะ
หน้านวลอองตองอยู่แม่ก็ได้ กินข้าวแซ่บบ่แม่
อืม
อืม ตัวเดียวตามจริงเนี่ยครึ่งตัวแล้วก็อิ่มเลยแล้วกินยอม
นอนนำไง
อืมครับ
แห้งนับมืออ้วนแล้วพี่น้องกินข้าวแซ่บช่วงกินข้าวแซ่บอีหลี ข้าวกับน้ำเขาเฮ็ดให้กินมันแซ่บ
ทอดปลานัวพอดีป่ะ
อืมอืม
แซ่บเนาะ เนาะทอดทำ กินก็ข้าวเหนียว
อืม ตำน้ำไม่ต้ม
อืม
ตำน้ำไม่ส้มดิบพี่น้องแล้วก็ทอดปลาเนี่ยโอ้ยเคยกินปะ
อืม
ตำน้ำไม่ส้มดิบ เผ็ดพอดีตัวละบักหลาบักหลาว่ามันสิเผ็ดแฮง
จับบ่
อืม
อืมปลาเบิ่งจีปลา
อืม
อืม
กระปูดองคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อืม ปูดอง
กินข้าวแล้วแพท <coughs> กินยังไง อืม อืม เบียร์เบียร์ เบียร์ ปลาดุกทอด
อะไรนะ
เจ้าถามหาปลาดุกทอด คุณหมอเป็นแล้วหรอบอกคุณหมอ
หมอนวดนะวะ
เออ ไปส่งแม่เลยเด้อไปหนวด
อืม
ต้องโทรจองคิว
อร่อยนะเบียร์ สุดยอดเลยนะคะ
โอ้ยคุณละเบื่อ
อืม
ก็จะเฮ็ดแสบหลายปอน สีอวด
อืมเบียร์กัดเลยเลยมามากัดเนี่ย
สวัสดีค่ะไม่ได้
กัดบ่ได้บ่กินหรือบ่
ได้ได้ได้อันนี้เดียวเอาครึ่งหนึ่งก็พอ
นี่เด้อ
อืม
จะไปรับวายุกะ
มื้อนั้นปลามีตัวเดียวผมบ่ได้กิน
อืมอืมเกี่ยงมันกินประยุกต์
<laughs> ปลาทอด อืมปลาตัวเดียวเนาะ
อืม อืม
เมื่อเลยบ่พวกไอ้แบบ บ่ แม่นบ่
แบบกินข้าวยังน้ำกินข้าวยัง
กินข้าวหรือยัง กินแล้วบ่ มากินปลาดุกมา
มามามา
ปลาดุก
ปลาดุก
กิน
มากิน
ทอดกระบอกหุงมา
ส้มตำ
นี่เด้อมา
ส้มตำมา
ยังก็ไม่ยา
มาเบ้มาเบ้
วันนั้นก็ไม่ยานะ
อืม
ยังไงอยู่บ่
ข้าวเหนียวอ่ะ
ไปอยู่
สวัสดีค่ะ
ตายเลย
โอ้ยลูกไฟมาละไฟปล่อย
อืมสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ไฟปล่อยมาอีกละ
อันขอกินข้าวน้ำแน่หิวข้าว
ไฟปล่อยมา
อืม ลูกผายปล่อยมาแล้ว
สิปลูกไว้อยู่ปีนี้
ว่าใหม่ๆเลยนะ
ผูกไว้ได้ป่ะนี่มาสั่นเลาะไปตัวทีบ
ข้าว
อ่าอ่าปีนี้พวกปลูกไว้ปะ
เด้ อืมผูกไว้เนาะแม่เนาะเออ
อ่ะกินลูกกิน แพทย์เมื่อไหร่แพทย์
อร่อย
เมื่อแล้วกินเลยเด้อหิวข้าว
แบบด้วย
อืมอุ้ย อืม
ปลาดุกอยู่สวนนี่
ปาดบ่
หมาทอด
ท่านได้กินแล้วบ่
ปลาดุกเฮาอันอยู่สาเพิ่นกันสา
อืม
ปลากันสา
สาผุง
อืมแซ่บแซ่บ
เอาเลยนี่
โอ้ยปลาเบาก็ตำ
นี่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 
อ๋อ
มะฮุงแซ่บใช่ปะ
อืม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ
โอ้โหกระเบิด กินมัน
อืม
ฝากช่องให้นำไปเด้อ
อืม อีหยังก็
ปากช่องแนวเห็น
<laughs> ผูกไว้ได้แม่ มันสั่นรอบไปทั่วที่ปีหลีเนาะ ผูกบ่ผูกไว้เนี่ย
อืม
เต้นมันเป็น
อืม
อืม
กบเว้ย
อืม
<laughs>
เฒ่ามากน้ำตาไหลเลยบัดนี้น้ำตาออกพร้อม
อืม จ้ะ
บ่ตาน้ำตาเป็นเหมือนอายุเลย
อืม
<coughs>
หมู่บ้านอยู่หมองนั่นมุงนี่เนาะมื้อนี้มาโพของนี่อีกแล้ว
เดี๋ยวอุบลเดี๋ยวกาฬสินธุ์
แล้วอุบลเดี๋ยวขอนแก่นกาฬสินธุ์
เมื่ออุบลเมื่อกาฬสินธุ์
อืม
กรุงเทพพร้อม
อืม
อืม เจ้าเราอีหลี อืมแบบ
อืม ปลาขึ้นจากสระแล้วนี่
โอ้
แม่เขาซอบปลา ปลาที่พี่เลี้ยงอ่ะ
อืม
อืมไม่ให้เราซื้อ
อืม แซ่บแม่ อืม ปลาแซ่บครับ
นัวพอดีเลยเนาะ
อืม
อืมพอดีนัว
หมู่ไปไสล่ะ
หาอยู่หั่นแม่ อืม
ไปใส่ตน
เมื่อไหร่
หา
เมื่อนี้เลาะมามา
สกลเลยบ่เอออันนั้นก็
นครพนม
แล้วก็
เมื่อนี้เลาะ
ฮอดค่ำบ่
ทำ อัน แปะมากินข้าวน้ำซึมในหิวข้าว
ปีใหม่ก็เห็นแบบๆปีนั้นปีปีแบบแบบ
อืม อืมเนาะ ตีแบบแบบ
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บเนาะ
ไผมาแซ่บมันแฮ่งแซ่บไผปล่อย
เนาะอืมหนูก็ให้ปล่อย
คักอะ
ผูกไว้เนาะอืม
สิปลูกไว้บ่ปีนี้ฮะ
<laughs> จงบ่เมื่อย ให้อยู่กับหม่องแม่
เดี๋ยวอื่นนอกเอาไปกินนะ
อ่ะ
บ่ผูกไว้เขาก็ไปทั่วทีปแล้วเนาะ
ส้มตำนะ
<laughs>
อืม เขาก็เปิดตัวไปทั่วที่แล้วคนนั้นก็ได้
เจ้าของจ้องไปให้ปิด ปิดจ้องให้บ่
อืม อืม
ฮะเอาแม่ปิดจ้องแม่ฝากจ้องให้บ่เนี่ย
ฝากพร้อมฝากช่องท้องพร้อม
อืมไป
ส่องกับบ่มีหยังเด้อค่ะพี่น้อง เลาะไปทั่วทีป อันเพจเจ้าของบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
<laughs>
เลาะแต่ไปกินซองผู้อื่น
สมชื่อแม่นบ่
อืมสมชื่อ
สมชื่อ
ฝากหน่อยเด้อจ้า
<coughs>
แม่มสีมากินมักรอแม่ยาปล่อยอ่ะ
หาแม่ย่าบ่แม่
มาลูกมา
อืม
สิผูกไว้ละปีนี้
อืมปีนี้ผูกไว้นะเมื่อยแล้ว
เออ <laughs> ไม่หรอก
<laughs>
สมชื่อบ่เลาะเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม ถ้าบ่ผูกนี่ไปอีกเลยนี่
อ่า
อืม แม่มสีมักกินมักรอก็บ่มีหยังค่ะ
บอกคือเก่า
แม่นเลาะคือเก่า ส่องเจ้าของบ่มีค่ะ
อืม
พอไปอยู่แต่ส่องผู้อื่น <laughs> บ่มีหยังส่องเจ้าของอ่ะ เอ้า ผู้บ่าวกันเลยเนาะ
จาก
มาถิ่มให้เฮา อืม
ให้ยึดช่องไว้ผัวว่ะ
ยึดยึดช่องนี้เลยค่ะ อืม เพราะว่าผู้บ่าวก็ไปทั่วที่คือกัน เปิดโตผู้นั้นผู้นี้ ว่าเป็นที่เป็นทาง ยึดเลยบ่แม่
อืม
อนุญาตบ่
อ่ะ
อืม <laughs> อันผู้บ่าวก็ตำมะฮุงแซ่บผู้สาวก็แกงหน่อไม้แซ่บว้ายเข้ากันดีจังหยังเนาะ
มันก็อย่างนี้ อืมเนาะ <laughs> จำหูกันใหม่คู่กันจ้ะ
อืม รอบหน้าก็
เนาะ
มันแม่มกลับบ้านไปหาหน่อไม้มากินกับตำมะฮุงอืม
อ่ะไปอ่ะ
ฝากติดตามแหม่มสี่มากินมักล้อบ้านคนอื่นหน่อยนะคะ ช่องคนอื่นไปทั่วที่ค่ะแต่ช่องตัวเองไม่มีอะไร
<laughs> ฝากนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากบังปอนนะจ๊ะ
อืม อืม
เนาะของลูกชายครอบครัวนี่แหละครอบครัวของยายนำ
อืม
กับลูกไผ่ปอยค่ะ
<laughs>
อ่าฝากมา มากับกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีเนาะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีนะแม่เนาะสวัสดีค่ะ
<laughs>